ครับมาดูคอกช้างน้อยช้างแฝดยามเย็นนะครับตอนนี้ ยามเย็นเป็นอย่างไรบ้างนะครับ พี่น้องมาส่องเบิ่งช้างน้อยยามเย็นยามค่ำ ช้างน้อยเป็นอย่างไร มันไปทา อาหารจากแม่ๆอยู่ด้านโน้นเนาะ เลยมาด้านนี้เขาก็เบื้องหลังกันแล้วกัน นี่ อันนี้เรามาส่องแก้วฟ้านะครับมุมนี้ เพราะว่าด้านหน้าเขาจะมีแม่ๆเนาะเราก็ไม่อยากจะไปเกะกะท่านนะครับมาชมช้าง เราก็เลยมาอยู่มุมนี้นะฮะ <laughs> ท่านกำลังสำราญใจในการป้อนอาหารช้าง เรามาอยู่มุมนี้ช้างทำอะไรอยู่ แก้วฟ้ากำลัง อ๋อมุมนี้ไม่ได้ มาน้ำผึ้งมานี่เร็วมาใกล้ๆเดี๋ยวน้ำผึ้งเอ้ย มาให้แม่วงเดือนดูหน่อยเร็ว อยากดูเชือกไหนครับผมแม่วงเดือน อยากดูน้องแฝดนะครับ น้องแฝดอยู่มุมนี้ครับ โอเคไหมมุมนี้ <laughs> เห็นน้องแฝดแล้ว แก้วฟ้ามา โชว์ตัวให้แม่ๆดูหน่อยแก้วฟ้าเอ้ย แก้วฟ้า แก้วฟ้านะครับ หญิงเล็กนะครับ หญิงเล็ก หญิงเล็ก รถถัง นี่ครับ หญิงเล็กนะครับ ช้างน้อยยามเย็น คุณกบฮาโรนะครับคุณวงเย็นภาพคมชัดโอ้ขอบพระคุณครับดีมากเลย ชอบ <laughs> ถ้าภาพคมชัดชอบ เพราะว่า ถ้า FC บอกว่าภาพไม่คมเนี่ยผมไม่สบายใจ จะทำยังไงให้ชัดเจนอะไรเงี้ย ขอบคุณที่แจ้งการรับชมมาครับผมนี่ฮะอาจารย์สุรีน้องแฝดไปไหนโอ้โหอยู่คนละมุมอันนี้หญิงเล็กนะฮะอยู่มุมนี้ วันนี้ไม่กวนกันเนาะ เชือกก็ไม่ดึงของกันนะวันนี้ เมื่อวานโอ้ยแตกตื่นกัน ดึงเชือกกัน น้องดึงเชือกพี่พี่ดึงเชือกน้องนะครับ รถถังดึงเชือกหญิงเล็กอะไรประมาณนี้ดึงกันไปดึงกันมา ดึงไปดึงมาน้องหงุดหงิดน้องก็หัวชนพี่ พี่ก็เอาหัวชนน้องอะไรประมาณนั้นนะเมื่อวานก็เป็นอย่างนั้น แต่วันนี้ต่างคนต่างมีเชือกเป็นของตัวเองนะเมื่อวาน ชายใหญ่ไม่มีเชือกของตัวเอง เชือกขาดเชือกขาด แต่วันนี้ไม่กวนกันเลยครับ อยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขนะไม่กวนไม่เซ้าซี้กันเลยนะฮะ รถถังก็อยู่มุมโน้นนะครับ สองมุมนี้เพราะว่าแดดกำลังส่องมาทางนี้พอดีเลย เราก็จะหามุมที่ว่าอยู่ ไม่อยู่ใต้แสงเนาะถ้าอยู่ใต้แสงจะมืด ก็มุมนี้แหละนะ ถ้ามุมนู้นก็ ผู้คนเยอะนะครับผู้คนเยอะ แม่ๆก็ยังมาอยู่เนาะ มาป้อนอาหารช้างอยู่นะครับ แต่ก็นั่นแหละครับคอกใหญ่ขึ้นแล้วก็นี่แหละ <laughs> คอกใหญ่ขึ้นแล้วก็ส่องไกลขึ้นนะครับอาจจะไม่ได้อยู่ใกล้ชิดนะฮะ ไม่เหมือนเมื่อก่อนนะเมื่อก่อนโอ้ยคอกเล็กๆนะ ส่องเข้าไปก็อยู่ใกล้ชิดเลยนะ อันนี้เราก็ จะประมาณนี้แหละนะครับ แต่ก็ดีดูบรรยากาศไปเนาะ ดูบรรยากาศไปดู ช้างน้อยเขาทำอะไรนะส่องเขาดู เขา เป็นอย่างไรนะ อันนี้ชายใหญ่นะครับ ชายใหญ่โดนหญิงเล็กดึงเชือกแล้วตอนนี้ หญิงเล็กจูงเชือกชายใหญ่ละ เป็นแถวมาหาเราแล้วเดินมาหาเราแล้ว เดินมาแล้ว ชายใหญ่มาเอางวงมา เอางวงมาแตะเนาะ เอางวงมาแตะเลยเนาะ นี่คือคู่ซ้อมของชายใหญ่ ซ้อมซ้อมซ้อม ซ้อมบอลนะ นี่ฮะพอมาใกล้เราก็ภาพก็เต็มจอฮะ พออยู่ไกลก็ภาพก็เล็กนะ เตรียมจอหน่อยนึงนะ ในปากก็คาบเชือกเดินนะครับตอนนี้ ก็ เป็นการเตรียมความพร้อมนะครับเตรียมการออกเดินเนาะ ก็จะมีเชือกเป็นของตัวเองนะครับ ทุกที่ครับทุกปาง นะครับก็จะฝึกให้ ผูกเชือกไว้นะครับ พอวันที่เขาออกเดินเขาจะถ้าไม่ใช่แฝด ก็จะผูกเชือก ของช้างน้อยไว้กับคอแม่นะครับ ตอนนี้ หญิงเล็กกับ แม่แก้วกับ เจ๊แก้วนะครับกำลังหยอกกันอยู่นะเอาหัวซุกกันอยู่ตอนนี้